ครับทุกคน ตอนนี้อยู่บนสะพานลอย สะพานลอยทางเข้าบิ๊กซี บิ๊กซีรามหัวหมาก ครับ ก็พอดีไปธุระ ฝั่งตรงข้ามมา ขึ้นสะพานมา ก็เลยถ่ายให้ชมกัน สะพานลอยนี้ก็จะมีคนเอาของมาขาย แต่ทางห้างเขาให้ขายได้ ครับผม นี่ก็เป็นแยกนะครับ เป็นสามแยก สามแยกบิ๊กซี ครับ รถก็มีติด มั่งไม่ติดมั่ง ติดตามแยกนะครับ ครับให้ชมกันนะครับ ชมกันไป พอดีจะกลับละ ต้องข้ามสะพานมา ครับ โอเค เราจะลงสะพานนะครับทุกคน ลงสะพาน เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ สามแยกบิ๊กซี นี่คือสะพานลอย ข้ามหาการ ครับ มีทางเข้าบิ๊กซีเขา ครับผม ครับ กำลังลงสะพานอยู่นะครับทุกคน ครับผม อ่า นี่ก็เป็นบิ๊กซีแล้ว อันนี้ข้างล่างด้านล่างครับ จะมี เค เอฟ ซี เขา ข้างล่างก็จะส่วนมากจะเป็นร้านโทรศัพท์ ครับผม นี่ข้างหน้าบิ๊กซี หน้าบิ๊กซี มีต้นคริสต์มาส เดี๋ยวถ่ายต้นคริสต์มาสให้ชมเลย ครับ Jingle Bell Jingle Bell ครับผม รถก็มีติดมั่งตามแยก ติดไฟแดง ครับ โอเคนะครับทุกคน งั้นก็จบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ